记一盏血海明灯，烫一壶浊世苦酒。沿着诗书在春秋，看波澜惊涛不休。道一去别来无恙，痴一生斩断情友。身负着无量劫炼狱，只为守护温柔。纵有万千权谋，如何墨化情仇？相思成灰，灰飞烟灭，灭绝前缘待从头。纵有心念无数，如何知我病骨？斜月西沉，沉醉不归，归去莫忘来时路。七巧玲珑点上满目的。
พี่หยาง อาเจียงตั้งใจทิ้งคำสั่งเสียไว้ บอกว่าอยากกลับไปอยู่ข้างกายสหายที่สนิทที่สุดในอดีต เขาคงอยากมอบเบาะแสอะไรให้ท่าน
เขาต้องอยากบอกอะไรเราแน่
ก่อนพิธีส่งมอบตราตั้ง ข้าต้องเอาสมุดบัญชีมาให้พวกเจ้าให้ได้ หลังจากโค่นล้มเจียเฉียนแล้วข้าจะพาเสี่ยวเซิง กลับเหอหยางด้วยกัน
จะเกี่ยวกับสมุดบัญชีหรือเปล่า
ไม่พบอะไรบนตัวเขาเลย
หลักฐานสำคัญที่พวกเจ้าพูดถึง ก็คือคนตายคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
พระนางฮองเฮา คนตายก็พูดได้เพคะ โปรดทรงอนุญาตให้หม่อมฉันพลิกศพที่นี่ด้วยเพคะ
ไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน พระนางของเขา พานเย่และหยางไฉเวยตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นสาระสำคัญใดๆ ตอนนี้ยังคิดจะใช้ศพที่ไม่รู้ที่มาที่ไปมาดูหมิ่นพิธีสำคัญของแคว้นเจตนาช่างชั่วร้ายจริงๆ
โอ้นั่นสิพลิกศพในงานพิธีไม่ถูกกาลเทศะนะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกถึงว่า ทูลฮองเฮา เมื่อครู่สิ่งที่พานเย่และหยางไฉเวยพูดมาฟังแล้วน่ากลัวจริงๆกระหม่อมกับหยางจี้อันเคยทำงานร่วมกันมาหลายปีรู้ไปอย่างดีว่าเขาเป็นคนซื่อตรงทว่า กลับตายโดยไม่รู้สาเหตุ มันเป็นเรื่องที่คาใจของกระหม่อมมาตลอด คดีใหม่ยังไม่แก้ไข คดีเก่านำขึ้นมาพูดใหม่ กระหม่อมขอทูลฮองเฮา โปรดประทานให้โอกาสพวกเขาอีกครั้ง อย่าให้ขุนนางที่ซื่อสัตย์อย่างแท้จริงกล้ำกลืนความไม่เป็นธรรมอยู่บนโลก
กัวเหล่า
ในเมื่อหลิวกัวเหล่าพูดถึงขนาดนี้แล้ว ได้ ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง
ในท้องไม่มีของผิดปกติ อันนี้น่ะเรียกว่าเหนือใต้ออกตกสี่ทิศเชื่อมถึงกัน แม่ข้าสอนมา บอกว่าหลังจากทำแบบนี้แล้วเวลาอยู่ข้างนอกจะช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยต่อไปจะต่อยตีกับคนอื่นก็จะปลอดภัยไม่มีอันตรายแล้ว
พบอะไรเหรอ
แผลบนตัวอาเจียง ทั้งหมดเกิดจากแส้และการทุบตี แต่ท่านดูสามที่นี้ กลับเหมือนถูกอาวุธมีคมแทง ยิ่งกว่านั้น การใช้แรงสม่ำเสมอ หากเป็นคนอื่นแทงแล้วก็เนื่องจากเจ็บปวดจะหลบจะไม่เป็นระเบียบแบบนี้
เจ้าหมายความว่า แผลแทงสามจุดนี้อาเจียงแทงตัวเอง
ใช่
แต่เขาแทงตัวเอง เพื่อจะบอกอะไรเรากันแน่นะ
บนนี้คือจุดวี่ถัง ด้านล่างคือจุดเจี้ยนหลี จุดซีเหมินด้านซ้ายมีแผล แต่จุดซีเหมินด้านขวากลับไม่มีแผล
จุดชีเหมินคือจุดบนสุดของเส้นลมปราณตับ คัมภีร์หวงตี้เน่ยจึงบันทึกไว้ว่า ตะวันออกสีเขียวเข้าสู่ตับ ประเภทเป็นพืช ที่เขาอยากบอกเรา จะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้หรือเปล่า
อาเจียงจะต้องความลับแตกตอนหาสมุดบัญชีแน่ ตะวันออก ไม้เขียว จะหมายถึงสถานที่ซ่อนสมุดบัญชีหรือเปล่า
เป็นไปได้สูง
พานเย่ตรวจสอบถึงไหนแล้ว
ทูลฮองเฮา จากการพลิกศพกระหม่อมสงสัยว่าสมุดบัญชีของการลักลอบค้าเกลืออยู่ในห้องฝ่ายตะวันออกของจวนมหาเสนาโปรดอนุญาตให้กระหม่อมพาคนตรวจค้นด้วย
ฮะ
ตรวจค้นอะไรอีก
ฮองเฮา
ฮองเฮา เรื่องเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ของแคว้นและมีคนตายหลายคน ยังไงก็รอบคอบไว้ดีกว่า หม่อมฉันคิดว่า หากท่านพี่บริสุทธิ์จริง หวังว่าจะชี้แจงต่อหน้าสาธารณะได้
เกากงกง
พะยะค่ะ
เจ้าไปกับเขา ก่อนธูปไหม้หมดดอก หากเขาเอาหลักฐานออกมาไม่ได้ประหารทันที
หมดเวลา
เอาแล้วเสร็จแน่
มาโน่นแล้ว
พลิกไปพลิกมา
งงไปหมดแล้วนะ
เย่เอ๋อ
ดูสิ
เข้าข้างไปทั่ว
แน่งานนี้ น่าจะไม่เจอ
ตรวจสอบทุกที่แล้วไม่พบอะไรเลยพะยะค่ะ
จับตัวไว้ให้หมด ห้ามใครขอความเมตตาทั้งนั้น เมื่อครู่เพื่อแจงข้อสงสัยทำให้มหาเสนาต้องน้อยเนื้อต่ำใจ
ฮองเฮาตรัสหนักไปแล้ว ผู้ภักดีเป็นกลาง ยุติธรรมไม่เห็นแก่ส่วนตัวขอเพียงสืบความจริงให้กระจ่างได้กระหม่อมน้อยเนื้อต่ำใจบ้างก็ไม่เป็นไร
พานเย่ สร้างข่าวลือต่อสาธารณะ ใส่ร้ายป้ายสีจะฆ่าจะแกง แล้วแต่เสนาจะลงโทษ
พะยะค่ะ พานเย่ เจ้าเพิกเฉยต่อมหากรุณาธิคุณพี่ต่อท่านหญิงทำความผิดมหันต์ ยังไม่รู้สำนึก บัดนี้ ข้าได้แต่ลงโทษประหารเจ้าเพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง
เราต่างก็รู้ดี ว่าคนที่สมควรตายคือเจ้า
แล้วยังไงล่ะ ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจร ตอนนี้รู้แพ้ชนะกันแล้ว <laughs>
ใครแพ้ใครชนะ ยังไม่แน่หรอกนะ นี่ เจ้าพูดถูก ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรรู้ผลแพ้ชนะแล้ว ไม้เขียว
ห้องเฮาค้นห้องอักษรจนทั่วไม่พบอะไรเลยพะยะค่ะ
เจอหลักฐานกระทำผิดของเจียเฉียนระวังสุนัขจนตรอก
เจียเสวียนสมคบศัตรูหลักฐานแน่นหนา เจียเสวียน เจ้าเพิกเฉยต่อพระมหากรุณาธิคุณยังมีอะไรจะพูดอีก
<laughs> ผานเย่ เจ้าฉลาดพอจริงๆ แต่ ข้าจะไม่มีทางหนีทีไล่หรือไร
มีใครมาเนี่ย
คนมากมายเช่นนี้เกิดอะไรขึ้น
อีกแล้วเหรอ
นี่มัน
ยังไงกัน
เจียเฉียนเจ้ากล้ากบฏเหรอ
มีอะไรไม่กล้า
ท่านพี่
กบฏก็ตายไม่กบฏก็ตายมีขุนนางตายเป็นเพื่อนข้ามากขนาดนี้ข้าไม่ขาดทุน
มหาเสนาบดีเจียนี่เจ้า
ไม่เอาข้าไม่ตายเป็นเพื่อน เออไม่
เอายังไงดี
ปล่อยข้าไป มีเช่นนั้น ต้องตายหมดทุกคน
อ๋อ รอดแล้ว
พานเย่ คุณชาย
สมุดบัญชี
ดีที่ได้คุณชายพานคิดอุบายวางแผน หลังหาสมุดบัญชีเจอ ก็ให้คนไปขนกำลังสนับสนุน เจียเสวียน เจ้าสมคบศัตรูขายชาติ บีบบังคับฆ่าท่านหญิง ให้ร้ายผู้จงรักภักดีแต่ละเรื่องตายหมื่นครั้งก็ไม่สาสม ทหาร จับเขาเข้าคุกหลวง รอฟังการลงโทษ
อ้าวเอ๊ะ
เอา
นั่น
โดนยิงแล้ว
เอ๊ะ ฮะ
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย โคนแล้วล่ะคนแบบนี้
ระยะเผาขนเลย
ทำแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห สมควรได้รับโทษแล้วเร็วๆเนี่ย
ขอโทษด้วยที่หลอกท่านมานานขนาดนี้
จือเอ๋อเป็นคนทำผิดอยู่ก่อน เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ข้าไม่โทษเจ้า ที่จริงข้ามาวันนี้ก็เพราะอยากพบเจ้า แล้วก็อยาก พบจือเอ๋ออีกครั้งด้วย
ท่านพี่ ท่านกลับมาแล้วเหรอ ท่านพี่ ทำไมท่านเป็นแบบนี้ ท่านพี่ ท่านพี่ รับปากข้าเถอะนะ
จือเอ๋อ
คุณชายสร้างกวน
บางที การที่ข้าได้เห็นท่าทางของจือเอ๋ออีกคนหนึ่งมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ สำหรับข้า ก็คงพอใจแล้ว
ยังจำเหตุการณ์ตอนที่ข้าเพิ่งมาเหอหยางได้ไหม
ต้องจำได้อยู่แล้ว ได้เท้ามาเยือนเหอหยางครึกโครมชั่วขณะ สถานการณ์อันยิ่งใหญ่ที่โยนผลไม้ใส่รถแบบนั้นจะลืมได้ยังไง
เหอหยางในตอนนั้น ยังเป็นเมืองบาป ที่คนมีคุณธรรมนิ่งเงียบ คนเหี้ยมโหดใช้อำนาจบาตรใหญ่ แม้แต่เจ้าก็เกือบกลายเป็นแพะรับบาป
ใช่ ดังนั้นตอนนั้นข้าก็คิดว่า หวังว่าสักวัน คดีอยุติธรรมของเหอหยางจะได้ชำระสะสางในเขตเหอหยางจะไม่มีศพที่ไม่ได้รับความยุติธรรมอีก เพียงแต่ไม่คิดว่า ต้องจ่ายค่าตอบแทนสูงเช่นนี้
ไม่ว่าจะเป็นอาเจียงหรือท่านหญิง หรือแม้แต่เจ้ากับข้า กระทั่งคนในโลกนี้ มักไม่เป็นตัวของตัวเอง
แต่ไม่ว่ายังไง เราก็ต้องยืนหยัดในสิ่งที่ใจคิด ถึงนับว่าไม่เสียเปล่า
ขอเพียงมีเจ้า ก็ไม่กลัวหนทางข้างหน้า ไม่เสียทีที่เกิดมา